กำลังหมักไก่นะคะเนี่ย หมักไก่ทำไก่เขย่านะคะโรยส่วนผสมเรียบร้อยแล้วน้ำตาล แล้วก็เกลือนะคะแล้วก็ซอสนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปก็จะเป็นขั้นตอน คลุกเคล้านะคะ มาเด้อลูกค้า มาซื้อไก่เขย่านะคะนี่ แม่ค้ากำลังคลุกไก่รอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย วันนี้ทอดไก่เขย่านะคะวันนี้น่ะ กำลังทอดนะคะรอน้ำมันให้ร้อนนะคะ ถ้า น้ำมันร้อนทอดตอนน้ำมันร้อนๆมันจะสวยนะคะไก่จะสวย ไก่จะไม่ติดกระทะด้วยกำลังทอดไก่เขย่านะคะเนี่ย ทอดสักประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีก็จะพลิกอีกด้านหนึ่งนะคะเพื่อที่จะ ให้ไก่ มี มี มีสีสันน่ากินนะคะเนี่ย กำลังซอกหาลูกค้ากำลังหาลูกค้า บ่เห็นลูกค้า โอ้มาแล้วมาแล้ว จะ สีสวยงามมากโอ้ย สิกินเองสะบ่บ่ขายสะบ่นี่อืม